ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นประธาน พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพานทุกองค์ อันมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปานเป็นที่สุด ท่านแม่ศรีทั้งสามองค์ ท่านแม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ ท่านย่า และขอน้อมกราบท่านอาจารย์ดร.โรจน์ ข้าพเจ้านางสาวสมจิตศรีวัง รหัสพระอริยบุคคล 68-03-118A ห้องฝึก 937/66-06-067/66-01-057 คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูวชิราภรณ์ไกรสังเกต เมื่อข้าพเจ้าได้รับประกาศเป็นพระโสดาบัน วันที่ 25 มีนาคม 2568 ทำให้ข้าพเจ้ามีความปิติมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติการฝึกต่อไป และในวันที่ 28 มีนาคม 2568 ข้าพเจ้าได้รับประกาศเป็น พระสกิทาคามีมรรค ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งอิ่มเอม และในวันที่ 4 เมษายน 2568 ข้าพเจ้าได้รับประกาศเป็นพระสกิทาคามีผล ทำยิ่งให้ทำข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจับภาพพระอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีสติ มีสมาธิ จากนั้นวันที่ 13 เมษายน 2568 ข้าพเจ้าได้รับประกาศเป็นพระอนาคามีมรรค ในตอนเช้าทุกๆวันและตอนเย็นก่อนนอน ข้าพเจ้าจับพระภาวนาพุทโธ ในเวลาว่างระหว่างวันเป็นกิจวัตร และสิ่งที่ขาดไม่ได้ ข้าพเจ้าพึงกล่าวคำอุทิศแผ่กุศลอยู่เสมอ คำขอพระรัตนตรัยและคำกล่าวลาพุทธภูมิ เพื่อเป็นสาวกภูมิ ซึ่งเป็นกิจวัตรที่ข้าพเจ้ากระทำอย่างต่อเนื่อง มีความสุข และอิ่มเอมใจเป็นอย่างยิ่ง การรักษากำลังจิตกำลังใจของข้าพเจ้า ได้พิจารณาตัวเอง ไม่หลงในกาย ไม่กลัวตาย มีความรักในนิพพาน รักษาศีลห้ากรรมบถ10อย่างเคร่งครัด มีจิตใจรักมั่นในนิพพานเป็นอารมณ์ โดยไม่สงสัยในพระรัตนตรัย มีการให้อภัย ให้การช่วยเหลือสรรพสัตว์ การสงเคราะห์ การทำบุญ การถวายสังฆทาน การถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เป็นกิจวัตร ทำให้จิตใจของข้าพเจ้า มีสติ มีสมาธิ มีจิตผูกพันกับพระนิพพาน เมื่อหมดลมหายใจ ข้าพเจ้าไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ใครจะด่าจะว่า หรือจะชมถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรามีความดีอิ่มเอมใจเกิดขึ้นแล้ว ไม่เสียทีเกิดรักในพระศาสนา เมื่อต้องตายเพียรสร้างหาความดีที่สุด ท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม กราบพระเมตตา กราบพระมหากรุณาธิคุณ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์ แอดมินทุกๆท่าน อาจารย์คุณครูพี่เลี้ยง คุณครูฝึกทุกๆท่าน ที่เสียสละ และอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนา กราบขอบพระคุณ กราบพระเมตตา กราบพระมหากรุณาธิคุณทุกๆท่าน น้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ ที่ให้ความเมตตาและเสียสละ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ